สำหรับต่อน,นี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งใจสำหรับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานสำหรับการเจริญพระกรรมฐานต่อไปนี้ขอให้ชื่อว่าเป็นคำสอนในระหว่างเข้าพรรษา2,521 จะได้ทบทวนกันมาตั้งแต่ต้นเป็นตามลำดับไปทั้งนี้เพระอไรพุว่าพิสูจน์แล้วจากคำสอนที่สอนมาในนดับแ,กแรกๆยังเห็นว่าบรรดาพิสุขสมณเณรอุมบาสุอุมบาสิกาที่รับฟังคำสอนกันมาตั้งแต่ต้น แล้วก็ยังมีปฏิปทาและอารมใจที่เข้าถึงไม่สมควรแก่กาใครคําสอนเพราะว่าเวลาการผ่านมามากก็ยังมีอีกหลายท่านที่ยังบูชากิเลสอยู่เป็นอย่างหนะักทั้งนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายเวลาที่ผ่านมาอย่างยิ่ง เพื่อการรักการรับอบรมในการเจริญเรรมาฐานก็ดีการอุทิศตัวเข้ามาอยู่ในขอบเขตของพระพุทธศาสนาก็ดีเวลาการผ่านมานับเป็นปีแม้แต่ฌานโลกีเบื้องต้นคืออุปจาระสมาธิก็ไม่สามารถจะส่งได้ เป็นที่น่าเสีนยนใดกับการเวลาที่ผ่านไปอย่างยิ่งเช่นนั้นต่อทปนี้ไปขอบรรดาท่านพุรรทธบริษัทชายหญิงที่สุรสมนณยนังมีความตั้งใจดีอย่าบูชากิเลส เราอุทิศตนเข้ามาในขอบเขตในศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกประเทศเพื่อหวังความดีความจริงคำสอนต่างๆที่มีมาแล้วครบพ้นที่สุบางรุ่นรับคำสอนมาหลายๆรอบซึ่งเป็นที่น่าสิ้นดายอย่างยิ่ง ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงซึ่งยังเป็นผู้ครองเรือนอยู่สามารถก้าวหน้านเลยท่านไปมากอาการอย่างนี้เป็นที่น่าระอายมากเว่าเราเป็นสาวกขององสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จาเราเป็นปูชนียะบุคคล แต่ก็ทำกําลังใจของตนไม่คู่ควรกับปฏิเวตาที่เขาควรจะแก่การบูชานับตั้งแต่วัดน,นี้เป็นต้นไปสำหรับท่านที่มีกําลังใจยังประกอบป้วทกิเลสมิได้มุ่งหมายความดีตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมโลรเเษฐ์ ผมจะให้โอกาสท่านอีกวาระหนึ่งถ้าคำสอนนี้ผ่านพรรษาไปแล้วท่านทั้งหลายยังเอาดีทางกำลังใจไม่ได้ตามสมควรอันนี้ก็ต้องขอรัตนาท่านสึกออกไปจะขอบเคตของพระพุทธศาสนาเพราะว่าท่านเป็นอภัพภพระบุคคลไม่ควรจะภากาสาวพัด แม้แต่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นอมบาสุอุมบาสิกาก็เช่น,ดนเดียวกันระเบียบวินัยใดๆของสำนักมีอยู่จะแสดงให้อาการไม่เคารพในคำสั่งสอนของโ์ส,ส,สม,ดมพพเด็จพระบรมครูเมื่อฝ่าฝืนระเบียบปฏิบัติก็ย่าขอเชิญท่านกลับไปบ้านของท่านไปปฏิบัติให้สบายใจตามอัตยาศัย อันนี้เพราะว่าท่านไม่คู่ควรจะอยู่ในขอบเขตของพระพุทธศาสนาต่อจากนี้ไปก็มาตั้งใจกันเสใหม่อบรมใจกันให้ดีความจ,าจริงการเจริญพระกรรมฐานนี้เป็นการเจริญเพื่อทรงสติสัมปชัญญะและก็เป็นการเจริญให้มีหิริลโอตปะ คือมีความละอายต่อความชั่วเกรงกลัวผลของความชั่วแต่ถ้าว่าเรายังขืนคบความชั่วอยู่ก็สแสดงว่าทําตัวไม่คู่ควรกับขอบคของพระพุทธศาสนาจัดว่าเป็นอาชชีมีใจด้านเกินไป ถ้ามีอาการอย่างนี้อารมณ์ใจไม่แจ่มใสเราจะเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเพื่อประโยชน์อะไรเสียเวลาประกอบกรรมความเลวของท่านเราในสมัยเป็นครวาตต่อที่นี้ไปขอท่านงหลายจงตั้งใจสนับเมื่อฟังแล้วก็ต้องจำ จะจำได้หรือไม่ได้ก็ต้องถือว่าจำได้เมื่อจำได้แล้วก็ต้องปฏิบัติได้ถ้าปฏิบัติไม่ได้ขึ้นชื่อว่าคำว่าให้อภัยซึ่งกันและกันไม่มีและพระพุทธศาสนาต้องการคนดี ตัวอย่างองค์สมเด็จรพชินาสีบรมาศานดาสัมมาสัพพุทธเจ้ายางทรงพระชนอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูมไม่เคยงค้อคนเลวอย่างไพชน,นะซึ่งเป็นชายชาตินำองค์สมเด็จพระบรมโลภะนาฏออกสู่มหาพิเนสกรม แต่ว่าประชันะมาบวชเข้ามาแล้วเป็นคนเลวองค์สมเด็จตัสมาสมพุทธเจ้าก็ไม่ทรงเหลียวแหลและในตอนหลังก็สั่งให้สงลงพมทันคือไม่คบหาสมาคมด้วยนี่เป็นตัวอย่างจงอย่าถือว่าเข้ามาเป็นพระแล้วผู้บังคับบัญชาจะต้องระคับระครองง้ออยู่เสมอ คนประเภทนี้ไม่มีใครเขาต้องการจะงอกันเพื่อประโยชน์อะไรเขาเอาใจแกันแต่คนดีเท่านั้นคนเลวมีหน้าที่อย่างเดียวจะขับไล่ไปนอกสถานที่การที่เราจะปฏิบัติความดีในันดับต้นวันนี้เราพูดกันต้นจริงๆ เรียกว่าขึ้นกอกันจริงๆตามที่บบราณอาจารย์พระพาอาจารย์ต่างๆนับตั้งแต่องค์สมเด็จตัวสมมาสุพุทธเจ้าลงมาสืบสวนกันเป็นลำดับอันดับแรกองค์สมเด็จตระทรงสวัสดีโสภาทรงแนะนำ ให้นักเจริญพระกรรมฐานทรงอนาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติทั้งนี้เราจะเห็นได้ว่าในมหาสติปัฏฐานสูตรพระพุเธเจ้าทรงหยิบเอาอนาปานุสติกรรมฐานขึ้นมาก่อนถ้าอนาปานุสติกรรมฐานไม่ดีแล้วโอ์สมเด็จปัญญาวร์ ก็ไม่นํายกขึ้นมาให้ปฏิบัติก่อนเป็นดับต้นของกรรมฐานอื่นตอนนี้สำหรับอนาปานุสติกรรมฐานก็หมายถึงว่าการกําหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่เรื่องนี้เราพูดกันมาหลายพันครั้งปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวัน ดูเหมือนว่าจะพูดทุกวันจำกันได้หรือเปล่าสำหรับท่านผู้เก่าสำหรับท่านที่มาใหม่ก็ควรจะเข้าใจไว้ด้วยอย่าถือว่าเป็นผู้มาใหม่จะมาใหม่ขนาดนี้ก็ดีใหม่ที่หลังก็ดีคำสอนใดก็ตามทีที่สอนไปแม้แต่สอนก่อนก็ต้องถือว่ารู้คำสอนนี้ ว่าคนถ้ามไม่หวังดีจงอย่ามาอยู่ที่นี่จะตอบใช้คำว่าไม่รู้อยู่ก่อนนั้นไม่ได้ในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรไม่ใช้คำว่าไม่รู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งระเบียบระวินัยมีฟังกันไว้ทุกวัน สำหรับท่านที่บวชเก่ากลับทำตาเป็นตากระทูหูเป็นหูกระทะไม่สนใจกะระเบียบวินัยที่กล่าวไปแล้วนั่นเป็นความเลวที่สุดของท่านจงมีความสำนึกตัวไว้ด้วยว่าเราเลวเกินกว่าที่ใครเขาจะคบเราได้ แน่น,นอกจากนั้นความเลวของท่านผู้เก่าที่มีอยู่ยังไม่ยิ่งไปกว่านี้เซียงได้รับรายงานจากคนภายนลอกที่คนคนจะเชื่อได้อันนี้ก็จะยกกันไปรู้ตัวจงกลับใจกลับความประพฤติเสียถ้าไม่กลับใจไม่กลับความประพฤติเพีงรู้สึกว่าไม่ช้าท่านก็ต้องออกไปจากที่นี่ เราว่าจะต้องปฏิบัติตามปฏิบัติตาขององค์สมเด็จพระจินสีอย่างพระวกะลิไม่สนใจในการปฏิบัติธรรมเป็นผู้นั่งฟังธรรมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใกล้คิดทุกวันสิ้นเวลาสามปีแต่เทาว่าพระวกะลินี้ก็ไม่เคยได้อะไร สนใจแต่เพระอรูปเพื่อโฉมขระองค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจ้าฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นว่าพระวัคคะลิไม่เอาไหนสมเด็จพระจอมตรายเจียงทรงตัดสินว่าไทยขับพระวัคคะลี่ออกจากสำนักนี่จงจำไปดูว่าสำนักในพระพุทธศาสนา ไม่ได้ตั้งใจประคับประคองคนเลวเขาประคับประคองกันแต่คนดีแม้แต่องค์สมเด็จพระจินศีก็เช่นเดียวกันขี่ขอบรรดาบิสุทมันเลนอุมบาสุอุมบาสิกาทุกท่านจงรู้สำนึกตัวที่ใครเขาไม่ว่าไม่กล่าวไม่ติไม่เตียนเจเพิ่งคิดว่าเขาต้องการเรา ความจริงนั่นเขานั่งดูจริยาของเราต่างหากว่าเราพอจะคลายความเลวลงบ้างหรือไม่ถ้าไม่คลายความเลวลงเพียงใดไม่ช้าความเลวที่เราทำไว้มันจะสะสมตัวแล้วก็จะไม่มีทางเลี่ยงมันใจผลต่อท่านมาถึงเวลาสมควรความจริงเราให้อากาศกันมากเกินไปแล้ว ตอนนี้ไปจงพยายามกลับใจทรงไว้ซึ่งความดีในอันดับแรกขอทุกท่านทางเก่าแระใหม่เลวหรือดีกลับตัวกลับใจปฏิบัติตามนี้อันดับแรกที่สุด ให้ทุกท่านสนใจกับอนาปานุสติกรรมฐานอย่าลืมนะผมแนะนำให้ท่านสนใจกับอนาปานุสติกรรมฐานผมไม่ได้บอกให้ท่านสนใจในเพลงละครใดๆไม่ได้สอนให้ท่านสนใจในความเป็นคนเจ้าชู้ ไม่ได้สอนให้ท่านสนใจเป็นคนโลกมากและมกโลภมากในลาบสการะซึ่งเป็นจริยาที่มีการไม่สมควรพระประกอบอาชีพไม่มีพระพุทธเจ้าไม่ทรงต้องการประกอบอาชีพก็เป็นความโลกเมื่ออยากจะโลกหมดเข้ามาในพระพุทธศาสนาทำไมยอยู่เป็นครวาสโลภโดยตามสมาย และก็ผมไม่ได้สอนให้ท่านตั้งใจในตั้งไว้ในความโกรธในความพยายามการอิจฉาและศิยาบุคคลอื่นแม้แต่ครูบาอาจารย์ก็สามารถจะไปนินทาได้ทั้งท่านที่ครูบาอาจารย์ไม่ได้ทำอะไรก็ร้อนตัวกันไปเองคิดว่าทำขาวครูบาอาจารย์บีบบังคับส่วนนนบ้างส่วนนี้บ้างดีก็ด่าชั่วก็ด่า อันนี้ไม่ได้เตือนท่นานไม่ได้เตือนให้มีจิตค,คิดอย่างนี้และก็ไม่ได้สอนให้ท่านมีความหลงตัวเองเป็นสําคัญถ้ายังนึกว่าท่านดีอยู่ก็แสดงว่าท่านเร็วที่สุดของความเร็วใครบ้างปฏิบัติตานี้ก็จําไว้ก็แล้วกันรู้ตัว,ตวไว้ ความจริงเขารู้กันมากแล้วทั้งพระทั้งครวญชาวบ้านกรร็รู้เกือบจะหมดประเทศแล้วถ้าตัวคนตัวเองยังไม่รู้ก็เร็วเกินไปสำหรับอนาปานุสติกรรมฐานผมขอแนะนำให้ทุกท่านใช้ทุกอิทิยาบทที่ทรงอยู่จำไม่ดีดีนะ ถ้าว่าท่านใช้ทุกิยาบทที่ทรงอยู่แล้วก็อารมณ์จิตมันเลี้ยวเข้าไปหาความเร็วไม่ได้จะมีเวลาว่างเพื่อสร้างความเร็วตรงไหนจะกินอยู่ก็ดีจะเดินอยู่ก็ดีจะนั่งอยู่จะนอนอยู่จะท,ทำการงานอยู่จะพูดจาปราศัยก็ดี ให้เอาใจของทุกท่านกำหนดจับอนาปานุสติกรมฐานไว้เป็นปกติจำได้ไหมนั่นก็ลองคิดดูทีดูว่าถ้าเราเอาจิตไปจับอนาปานุสติกรมฐานไว้เป็นปกติจิตมันไม่มีเวลาว่างจากการกำหนดรูลมให้ใจเข้าให้ใจออก เนว่าจิตดวงนี้มันจะเอารมณ์เลวมาจากไหนอกุศลกรรมใดๆที่ให้ามาเข้าแทรกจิตได้โปรดจำเป็นดูว่า,าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกจงทำเป็นปกตินี่ผมไม่ได้บอกว่าให้ท่านเลือกเวลาทำ ขณะใดาที่ใจของท่านยังตื่นอยู่แม้ตาจะหลับแต่ว่าใจยังตื่นอยู่ให้เอาจิตกำหนด,ดรู้ลมให้ใจเขาออกไว้เสมอเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเขา้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกในด้านของมหาสติปัฏฐานสูตรเท่านี้ก็พอ รู้ไว้เสมอแม้แต่เวลาที่เราจะพูดจะคุยกันจิตใจก็ตั้งกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกไว้ด้วยบางท่านคิดว่าจะเครียดเกินไปแต่อย่าลืมว่าผมทำมาแล้วมันไม่ใช่ของหนักของคนที่มีความประสงค์ดีกับตัวในยะเวลาใหม่ๆเขาก็จะลืมบ้าง ถ้าเราตั้งใจไว้ทรงสติสมัญชัญญาไว้ว่าเราจะกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกคือให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเขา้าให้ใจออกรู้อยู่ว่าให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสัน้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ถ้าหากว่าจิต รู้สึกว่าจะว่างไปนิดหนึ่งถ้าเราจะกำหนดรู้จะพอนลมหายใจเข้าหาใจออกรู้สึกว่าจะว่างๆไปสำหรับท่านที่ต้องการภาวนาแม้แต่ท่านที่จะเดินวิปัสสนาญาณก้าวไปสู่ระยะไกลเขาก็ไม่ทิ้งลมหายใจเข้าหายใจออกการเจริญพระกวรมฐานตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งจบความเป็นอรหันต และก็ทรงความเป็นพระอรหันต์แล้วเขาก็ไม่ทิ้งลมให้ใจเขา้าให้ใจออกแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ทรงตรัสจากสารีบุทว่าสารีบุตตะดูก่อนสารีบุทเราเองก็เป็นผู้มากกว่านาปานธธานุสติกรรมฐาน คำว่ามากก็หมายความว่าพระพุทธเจา้าทรงกำหนดรูดล้ลมให้ใจเขาออกเป็นปกติทั้งนี้เพ,พราะอะไรก็ว่าอนาปานุสติกรรมฐานหรือว,ว่าการกำหนดรูดล้ลมให้ใจเขาออกนี่เป็นกรรมฐานระงับกายสังขารคือเป็นกรรมฐานครายอารมณ์เครียดของจิตใจ และก็เป็นกลังฐานคลายใใอารมณ์เครียดทางร่างกายอาการเครียดทางร่างกายมีทุกขเวทนาเป็นต้นเราทรงอาชาในอนาปานุสติกรรมฐานได้ก็คล้ายๆกับคนฉีดมอร์ฟินซึ่งเป็นยาระงับปวดเนี่เป็นยาระงับเวทนาอานาปานุสติกรรมฐานจงทำให้มากจงยาละ ต่อนี้ไปเราจะสังเกตกันได้ว่าพระเนนองค์ใดก็ดีอุบาสกอุบาสิกาคนใดก็ดีที่พูดเล็วทำเลวคิดเลวสดงการเลวจะได้รู้ได้ว่าคนนั้นทิ้งการกำหดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกจำไว้ดีนะ ว่าปีต่อไปเทระยะต่อไปนี้มีความจำเป็นที่จะต้องเคร่งเครียดต่อปฏิบัติานักเพราะว่าเวลานี้พระพุทธศาสนากำลังถูกย่ำยีถ้าพระเนนอุมบาสุกุมบาสิกาของเราไม่ดีมันก็พาพระพุทธศาสนาเศร้าหมองไปด้วย สำหรับอมบาสุอมบาสีกาที่เข้ามาอยู่นี้จงรู้ตัวไว้ด้วยอย่าสร้างตนทำตนให้ผิดระเบียบอินัยจะมาจากไหนไม่สำคัญมีฐานะเช่นใดไม่สำคัญมีความสำคัญอยู่อย่างเดียวปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบอินัยมีความสะอาดมัธยัติหมดจดไหม มีจริยาวาจาดีไหมถ้าไม่ดีเชิญไปได้ท,ทันทีถ้าไม่ไปก็จะเชิญไปเรามาจัวังคนที่ทำตัวทำใจเดรเลวนั่นมีอยู่ <c oughs> ตอนนี้ไปจากาเห็นว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกมันว่างเกินไปก็ใช้คำภาวนาควบ คำภาวนาเป็นของไม่อยากเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโทหากว่าทุกท่านมีความขยันมั่นเพียงในการตั้งใจจริงพยายามกำหนดรูดลมให้ใจเข้าให้ใจออกไว้เป็นปกติและเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโท นี่เวลาปีนี้เราสอนกันจะพอกิดไม่อนุญาตในกระบบใดๆทั้งหมดอนุญาตกันตามใจนี่รู้สึกว่าจะเลอะเทอะเกินไประวังนะพระก็ดีเนงก็ดีอุมาสุอุมาสีกา,าก็ดีใครก็ตามทานเลอะทานเลอะมมลายขับกันเมื่อนั้นไม่เลือกว่าเวลาเข้าพรรษาออกพรรษา ตอนนี้คบคนชั่วไม่ได้แล้วเพราะว่าการบีบรัดภายนอกบีบรัดเข้ามามากจำเป็นที่จะต้องกำจัดคนชั่วภายในให้หมดไปตั้งตัวตั้งใจทำความดีไว้ให้ดีแล้วก็เมื่อบรรดาท่านหลายก็หนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกอยู่อย่างนี้เป็นปกติ อะไรที่ไหนมันจะเกิดขึ้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือฌานสมาบัติตั้งใจกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกไว้เสมอนั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่ทำงานอยู่พูดอยู่หรือว่ากินอยู่ก็ไม่ยอมละกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกถ้าพอใจในคำภาวนาก็ภาวนาไปด้วย อย่างนี้ฌานโลกีที่เพิ่งเกิดกับท่านในอันดับของฌานสี่อย่างเร็วที่สุดเพียงระยะหนึ่งเดือนทุกท่านจะทรงฌานสีส่หมดถ้าเยาถามว่าผมรู้ได้อย่างไงผมขอพูดชัดๆว่าผมทำมาแล้วและก็ผมทำอย่างนี้เพียงแค่วันที่สามของการอุปสมบทในพระพุทธศาสนา ผมเองนี่แหละกับผู้นี้สองคนเข้าถึงฌานสี่ด้วยกันทั้งหมดแล้วพวกท่านจะมาเถียงว่ามันเป็นไปไม่ได้นีไ่ไม่ได้ผมทำมาแล้วไอ้ที่ได้มาไม่ใช่ผู้วิเศษวิโสเอาจริงเอาจ,งอาจังตามคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์เท่านั้นและคนที่จะทรงจิตอารมณ์ทรงอยู่ในฌานเนี่ยเขาไม่ปูดมาก ไม่รุมร่ามกำบนําจของความรักไม่รุมร่ามกำหน่ายของความโกรธไม่รุมร่ามกำหนาจของความโลภไม่มีความหลงในตัวเองไม่แสวงหาทรัพย์สินนอกขอบเขตในความเป็นสมณนะ ไม่สแสวงหาลาบโดยการขอไม่มีเขตจํากัดไม่ว่าใครต่อใครเห็นหน้าใครก็ขอด่ไอ้คนที่มีความโลภแบบนี้มันไม่ใช่พระมันเป็นโจรและต้องไม่มีการค้าขายใดๆที่เราอยู่ไม่อยู่ในฐานะแห่งความจําเป็นคนรายได้ถ้าจะได้มาในกรณีพิเศษคนนั่นต้องอยู่ในส่วนกลาง ไม่ใช่ไปรวบรวมไม่เป็นสมบัติของตนนี่เราเห็นว่าคนที่ทรงชันเขามีความเรียบร้อยของจิตยอย่างนี้เราจะเป็นที่สังเกตได้แล้วก็ผู้ทรงชานจะเข้าสังคมใดๆก็าตามจะไม่มองดูความดีและความเลวของคคนอื่นไม่ติดใครจะมีความกตัญยูรู้คุณต่อบุคคลผู้มีคุ ไม่อัตตันยูต่อผู้มีคุณแม้แต่ผู้มีคุณก็เป็นอินทาทั้งๆท,ที่เขายังไม่ทำอะไรกำลังใจอย่างนี้ไม่ใช่กำลังใจของผู้ส่งสานเป็นกํากำลังใจของผู้มีสันดานเป็นสัตว์นาอบายภูมิถ้าละต่อที่นี้ไปก็ขอบรรดาท่านทั้งหลายตั้งใจกำหนดรูดลมให้ใจเขา้าใจออก เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโทที่ผมบอกอย่างนี้ไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะตนลอดชีวิตที่ท่านโบวชอยู่ในฐานะที่ท่านเป็นองค์ฟ้าพระโคกน์สมเด็จพระบรมโครูเอาละสำหรับวันนี้การเวลาที่จะแนะนำกันกันหมดแล้วขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดํำรงจิตให้มัน กำหนดรู้ลมให้ใจเขา้าใ,ใจออกแล้วควบคูค่กับคำภาวนาว่าพุทโธเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกว่าโธจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านท่านเห็นว่าสมควร